เรียกได้ว่าจากกรณีข่าวสุดสะเทือนวงการที่มีข้อมูลจากข่าวรายงานมาว่า ขณะนี้หลายคนกำลังจับตามองถึงความสัมพันธ์ของคู่รักในวงการบันเทิงอย่างพระเอกตัวท็อปและภรรยานักร้องสาวยุค 90 ที่แต่งงานกันมาร่วม 10 ปีได้ส่อแววรักร้าวสืบเนื่องมาจากฝ่ายชายที่นอกใจ ซึ่งเรื่องดังกล่าวนี้ก็ได้มีการออกมาพูดถึงกันผ่านรายการตกมันบันเทิง ซึ่งมี 3 พิธีกรนำอย่างเบนชลาทิศ บุ๋มปนัดดาและคุณเต้นได้ออกมาเผยถึงประเด็นกล่าวพร้อมวิเคราะห์กันอย่างตรงไปตรงมา ซึ่งจาก react ของพิธีกรทั้ง 3 คนก็ทำเอาทางด้านชาวเน็ตต่างพากันพุ่งเป้าพร้อมโยงไปที่คู่ของพระเอกหนุ่มตัวท็อปของวงการ อย่างอั้มอธิชาติและนักร้องสาวเสียงสวยยุค 90 อย่างนัทมีเรียในทันที โดยในเวลาต่อมาทางด้านอั้มอธิชาติก็ได้ออกมาโต้ประเด็นดังกล่าวพร้อมเผยว่าขาเตียงของตนกับนัทมีเรียยังแข็งแรงดี รวมถึงยังได้มีการโทรไปพูดคุยถึงเรื่องดังกล่าวกับภรรยาแล้ว โดยกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย ในตอนนี้ทั้งคู่นั้นต่างเดินทางกันเยอะและทำงานกันเยอะมาก บางทีคนอาจจะเห็นนู่นนี่ก็ลือกันไปต่างๆนานา อันนี้ก็ไม่รู้แต่ก็ต้องบอกเลยว่าอักษรย่ออาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า พร้อมกับยืนยันว่าทั้งคู่ยังคงรักกันปกติและยังรักกันดีอยู่ เพราะฉะนั้นก็สบายใจกันได้ โดยหลังจากที่ได้เคลียร์ถึงเรื่องประเด็นดังกล่าวนี้ไป ก็ต้องมีเรื่องให้น่าจับตามองอีกครั้งสำหรับนัทมีเรียตัวแม่ของวงการเพลงยุค 90 ที่เมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวได้มาร่วมจอยความมันพร้อมจับไมค์อีกครั้งในคอนเสิร์ต DanceArenaGrammyRSConcerts ที่เป็นการรวมตัวบรรดาศิลปินยุคฮอตในยุค 90 ที่ได้กลับมารวมตัวพร้อมร่วมดวลกันจากทั้งฝั่ง RS และฝั่งแกรมมี่ชนิดที่ต้องบอกเลยว่างานนี้ไม่มีใครที่ยอมใครกันเลยล่ะค่ะ โดยมีบัญชีผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งได้มีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอของนัทมีเรียขณะกำลังขึ้นโชว์อยู่บนคอนเสิร์ตล่าสุด แต่ทว่าหลายคนต่างพากันโฟกัสที่หน้าท้องของสาวเจ้าตัวกันเป็นจำนวนมาก อีกทั้งหลายคนยังตั้งข้อสงสัยกันไปต่างๆนานากันเลยทีเดียวว่า หรือว่านัทมีเรียนั้นเธอกำลังตั้งท้องอยู่หรือไม่ โดยไม่นานหลังจากที่มีความคิดเห็นดังกล่าวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ก็มีชาวเน็ตหลายคนพากันออกมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว อาทิเราไม่ได้คิดคนเดียว พี่นัทมีน้องหรือเปล่านะ ใช่เลยค่ะ พี่นัทท้องแน่ๆ เหมือนมีน้องเลยค่ะ เหมือนมีน้องเลย รอลุ้นนะคะ มีน้องแน่ๆ ยินดีด้วยนะคะ ซึ่งในเวลาต่อมาทางด้านคนสนิทของนัทมีเรียอย่างมดดำคชาภาได้ออกมาเผยถึงเรื่องราวดังกล่าวผ่านรายการใส่สีตีไข่ในช่วงหนึ่งดังนี้ว่าไหนท้องวะ ฉันว่าชุดนะ ก่อนจะกล่าวเพิ่มเติมถึงนัทมีเรียว่าไม่ท้องแล้ว ถ้าท้องท้องไปนานแล้ว ไม่ท้องหรอก เชื่อเถอะคุณนายนัท49 แล้วจะมาท้องอะไรวันนี้ รอเจ้าตัวมาเคลียร์ชัดแต่ไม่ท้องหรอกรับรอง 100% ทั้งนี้ก็มีคอมเมนต์จากชาวเน็ตได้ออกมาพูดถึงอีกมุมหนึ่งว่าเป็นธรรมดาหน้าท้องปกติแหละค่ะ ผู้หญิงตามวัยค่ะ แต่คือหุ่นดีมาก บางรายก็กล่าวว่าถ้ามีนัทไม่น่าจะกล้าเต้น เพราะว่าท้องแรกมีลูกยากน่าจะระวังเป็นพิเศษและคงไม่รับคอน เห็นคลิปหนึ่งท้องแบนอยู่นะคะ ไม่น่าท้องหรอกค่ะ ไม่ได้ท้องค่ะ นัทเป็นคนตัวผอมแต่มีหน้าท้องตามอายุ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆตอนไปงานแต่งหมากคิม ปีที่แล้วก็มีหน้าท้องแบบนี้เลย เป็นต้น